สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ พบพ้อกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม มื้อนี้บ่แม่นทุ่งนาผมเด้ครับ มื้อนี้ จำได้บ่ครับ มีต้นมะขามพร้อมนะครับ ดนๆ เพิ่งว่างจากนั่นแหละครับ มื้อนี้คุณพ่อไปเลี้ยงงัวนะครับ ผมก็เลยได้ออกมาเล่นนำบ่าวเดะๆ ครับผม บ่าวสงกรานต์ แต่ว่าออกมาคือบ่เห็นไผล่ะ เห็นแต่หมาตัวเดียวครับผม นวด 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 จำผมได้เด้อ ไปทางไหนบุ เดี๋ยวรอครับ รอเพิ่นก่อน โอ้ อิหยัง นวด จำผมได้ดีเด้อ โอ้ย ดีใจคักเนาะ เพื่อน โอเค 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 โอเคครับ โอเค โอเค โอ้ย มันดีใจคักเนาะ เพิ่นกอดเฮาไว้พร้อมนะครับ จึงว่าเอิ้นหนวด หนวดเพิ่นหลายเด้ หมาอันหลงมาไสล่ะ บ่าวเดะๆ เพิ่นเลยเลี้ยงไว้ครับ ครับ บรรยากาศเถียงนาหลังคือคลาสสิกแท้ครับ นาเพิ่นก็แล้วล่ะครับ เอื้อยจ้างเหมาเหรอครับ จ้างแบบเรียกมาเหมาไหมครับ จ้างเหมาดำนาไหมครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็เพิ่งว่างแล้วครับ เพิ่งว่าง เพราะว่าอย่างที่ ตั้งแต่คุณแม่บ่าวสงกรานต์เพิ่นเสีย ผมก็บ่ได้มาเล่นนำเพิ่นครับ นี่ล่ะเพิ่งได้มาครับผม เพิ่งได้มามื้อนี้ แต่คือบ่เห็นเพิ่นอยู่เถียงบุ ครับ ข้าวน้ำซ้ำปลาเพิ่นดำแล้ว สูบน้ำใส่เอาแล้วครับ ฝนก็ขาดช่วงครับ เอา นั่งย่างชมท่งเล่นถ่าบ่าวสงกรานต์ครับ เจ้าเพิ่นไปทางใดครับผม สวัสดีครับ เจ้าเพิ่นไปทางใดเนาะ ผมย่างลงมาเลาะชมท่งเขาครับ รักกันจังเลย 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 ทางไหนเนาะ เจ้าของเถียง หึ ลูกพี่เจ้าไปทางไหน หนวด ฮะ ลูกพี่เจ้าไปไส เออ ลูกพี่เจ้าไปไส หึ ลูกพี่เจ้าไปไส ลูกพี่เด้ ลูกพี่เด้เจ้าไปทางไหน ครับบรรยากาศยามแลงครับผมเดี๋ยวรอบเบาสงสัยเพิ่นเข้าบ้านแล้วครับ มาแบบบ่ได้นัดหมายเพิ่น โอ้ยินเสียงรถมาแล้วครับ แม่นบ่ โอ้แม่นอยู่เว้ย โอ้ มาแล้วครับมาแล้ว
ลองเบิ่งแล้วบ่
ต้องเบิ่งหยัง
ติดน้ำ
บัว
ได้ไกลเฮาว่า
โอ้ เป็นไงล่ะเพื่อน
ต่อไฟเป็น
เอ้า เป็นไงนอนหลับฝันดีบ่ซุมื้อนี่
โอ้ยก็ธรรมดาครับ <laughs> รับดีโพดออกประเภทรับมันครับมันมีรบกวนเงียบแท้มีแต่ยุง
แล้วตั้งแต่ แล้วครับตั้งแต่คุณแม่เพิ่นเสียผมก็บ่ได้มาเล่นน้ำเพิ่นครับผมก็ยากนำ
ครับ
ให้อ้อยให้มันเด้อ กู้มันว่าไง
บ่ได้อยู่จักเที่ยดอกเฮ้ยมีแต่ยุงกัดยามคืนยามเว้นกับแมงวัน
บ่ มื้อนี้แวะ
ธรรมดาล่ะ
หาอยู่หากินครับผมกำลังเฮ็ดเบ็ด งัดเบ็ด หาปลามาปิ้งตัวหาหอยมาจี้ตัวครับ
โอ้ยหลายโพดให้10ล้อมาใส่เอาฉันเลย
บ่ ลงทงลงทาแหละครับ
โพด ถ้าเฮาทันได้ขาหอยอิหยังได้ล่ะ จังว่ามันบ่เหลือหยังแล้วล่ะ โดกาไปหั่น จักมัดเจ็ดมัดบ่
เดี๋ยวคอย
ยามเช้าแล้วจังยำ
สร้างไปเรื่อยๆ อยากเบ็ดไปใส่กันครับ
ลองดูหมานอยู่บ่
ยักไปซื้อๆหรอ <laughs> ถือลงทงไว้ซื้อ
โอ้ย เด้อันเดียวก็ได้ ลองเบิ่งเป็นตาหมานบ่มันเบอร์เดียวกันบ่
คือแบบเบอร์เดียวกันอยู่
ตั้งแต่ คิดว่าอันบ่จักเบอร์ใดข่อยซื้อแต่ปีกายเน้นข่อยซื้อมา
เบอร์12
โอ้ยเฮ็ดเบ็ดหาหลังเถเท่าใส่เลยมันบ่มีปลาใส่ปีนี้มันตัวน้อยแหมมันน้ำบ่หลายคือจั่งปีนี้ปีนี้มันแต่หัวปีเด้
ได้การอยู่หน้าก็ได้การเด้ คู่เข้มไปใส่ มัน 2-3 โลอยู่บ่
โอ้ยพ่อใหญ่หนวดมาที่แรกน้ำเขาก็มาเพิ่นคือมาใส่ดูแท้ว่าซั่น
โอ้ยปลา
มื้อแรก3โลเนาะมีแต่ปลาดุก
นั่นแหละ
<laughs> 15โตเนาะเบ็ด15หลังเนาะถึงจะบ่ทุกโต มื้อที่สองมาก็หน่อยมันก็บืนฮอดไสนะเฮาได้อีก เฮาได้ใส่ลองเบิ่งบ่มื้อนั้น10หลัง ได้2โตเฮาเลยมันบ่มีเหยื่อแหม เฮาเลยเซาใส่ มันมาแล้งบัดทีนี้ เห็นไว้อยู่ปลาลูกคอก เทิงๆเขามาไถนายามคืนเขาค่อยเขาเฮ็ด ไปย่างเลาะน้ำไปบุกตกว่าสิล้างซื่อๆแล้วเต้นขึ้น2โตต่อกว่า
หันบ่ได้ ปลาก็บ่เป็นหยังดอกครับมัน มีหอยอยู่เพราะมันจับมันไปบ่เร็ว
หลายโพดเฮ้ยเดี๋ยวพาไปเอาไข่มันอยู่บ่
บ่เอามาหยัง
จักแล้วบัดไข่
เอามาทอดบ่ เอามาทอดก็ไข่ไก่บ่เอาก็เอาจ้ะมันมีแนวกิน
มันสีชมพูงามกว่าเด้
เออ
ตัวใครเนาะ
ว่าทอดกินได้คือไก่เดียวว่าทอดอยู่ <laughs> เดี๋ยวไม่
16 นะ เดี๋ยวมีโตมาอีกนี่ให้ เจ้าข่อยท่านเรา ข่อยว่าที่เราดีๆอยู่ข่อยบัดไม่มันแบบกล้ามเขาก่อน
นี่ครับ มื้อนี้ เมนู0 บาทแล้วครับ หากิน ตามธรรมชาติ
บ่มีกับผักบุ้งเหรอไอ้
มาลวกตำแจ่วขึ้น
อาชีพหลัก บักฮุงก็มีให้บักฮุงบักฮุงคือ
ลวกผักเว้ย นั่นเดียว
นั่นนี่ ฮุงอ่อนพอดี
ในการครับมันก็ ผักบุ้งบืด
โอ้ยบ่ต้องพูดถึงเลย
ยอดงามๆ อย่างเด้แม่ มาเขาฝันมาอย่างอยู่บ่
บ่
เนาะ นี่แหละครับ
เพิ่นไปดีแล้วล่ะ
ไปโอ้ยไปมันไปบ่ดีมันบ่ดีบ่ดีกลับ <laughs> เดี๋ยวก่อน
แต่มื้อแรก เพิ่นมาอยู่เนี่ยมันอยู่นะเฮาคิดว่า
เฮาต้องไปที่ชอบ ที่ชอบหยังที่
เฮา
ร้านคาราโอเกะครับผม
มาแต่ทรงสการไหมเฮ้ยเฮาอันเอา
อืม
ปลาคาโบน
อืม
หอมไปกินแป้งเพิ่นเบิดคืนน่ะโลดเขาว่าเอา มันกินนะเขาว่า
อืมมันก็
มันนั่งคือยังมันมาเล่นน้ำนี่แล้วมันเป็นห่วงลูกชายหล่าคือ
อืม
ธรรมดาล่ะ
บ่ปลากับป่วงล่ะครับ
ธรรมดาล่ะเอาแบบคือไปขึ้นมาก็ไปก็ไปผู้คนล่ะเฮ้ย
โอ้ยบ่มีไผ
ต้องทำใจ
อยู่ดอก
นั้นที่ได้เป็นตัวตนของตัวเอง ยากตัวไว้ เขาตลาดบักเด้
ครับเพิ่นก็ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าล่ะครับ ผมก็
เที่ยวเอาเนาะเฮ้ย
หน่วยก็ เดี๋ยวผมเลี้ยวเรียกทั้งต้นมะม่วงมัน นอนพันรอถ่ายามฝนยามมันนี่แหละครับใส่เบ็ดเฮ้ยทีเดียวปลาหลายได้ทางนี้ น้ำหน้าฝนมันแนวกินมันหลายครับผมหลายอย่างทั้งหน่อไม้
โอ้แต่ ขาพร้อมแล้วเฮ้ยขาเปีย หอยคันไหมเขาสูบน้ำดำหน้าอยู่ห้วยไหม
อืม
เขาเฮ็ดปลาแซงเนาะถางไว้น้ำมันเขาเจ้าก็ดำเขาอาบมันหอนคายเนาะ
ลงอาบดิ
ห้วย อาบมันแล้วมันมาได้วิธีใดเขาว่าหอยคันไหม แล่นเหยียบประทันหอยมาอาบน้ำถูถูนี่ยังเต็มตูยังโสมาป๊าดว่ะมันขึ้นมาน้ำสายยางเลยเด้ ขึ้นมาน้ำ
ร้านมันก็เป็นของห้องเมียงเนาะมันก็มาใส่แล้ว
เครื่องเลย เออมันแซ่อยู่หั่นจักมันมาใส่เขาเจ้ามาเขาว่าน้ำโซดาไฟห้วยทางว่าแท้ว่ะเขาเจ้าก็ยังมีปอมบัดดูว่ะ
งั้น นี่ครับ ออกร่ากันประเทศนี้
นี่เด้ โอ้ พี่คมสันเลย เดี๋ยวอันอยากกันยุ่งเด้ แม่นดับ
เขาแล้ว
เราเอาไว้จะจูดวะจูด เขาเอาด่างได้ด่าเขาเขามักเสียกมันดำๆนะเฮ้ย เอ็นเขามักมันงอจังได๋บุมันตอนถือดีอยู่นะตอนจักไหน
เดี๋ยวจะพาลงไปเลาะทงครับบัดที่นี่
ในกวางที่อ้อยเขา
โอ้โหสิใหม่สิ ตั้งไฟเผากระท่อมติ
บ่ล่ะ
บ่คือลูกคักแท้
นี่ล่ะคนนั้นไฟแรง
บ่สิเฮ็ดหยังกันนี่
อุ่นเขาตัวครับ
อุ่นเข่าครับผมนี่นะครับ
ไม่รู้กูใส่เบ็ดกันบ่
บ่อุ่นก็ได้จังขึ้นมา
เดี๋ยวไปยังไปยังคนก็ค่ะเจ้าไปใส่ทาก็ได้ เดี๋ยวไปอุ่นข้าว
โอ้นี่ครับ หนึ่งเข่าครับผม นี่นะครับ
โอ้ยแก๊สอายเฮ้ยรุ่นนี้
โอ้ย สามารถเลยล่ะ นี่นะครับทีมงาน ช่วยตัวเอง
เอาผู้ได้เย็ดให้กินครับ
เอานั่นละถูกต้อง
ตอนต้องช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
เออ เดี๋ยวนะครับทีมงานช่วยตัวเอง อาจจะควรนิดนึงครับผมมันเป็นหยัง บรรยากาศธรรมชาติเนาะมันบ้านเลยนะครับ
กินข้าวเย็นแล้วน้อยเนาะ กินข้าวเย็นมันจังเอ็นไงเขาเจ้าว่า
โอ้
ใช่ล่ะ
ใหญ่ซ้ำใดล่ะ
ท่านกว่ามันยังว่าอยู่เด้
ใหญ่ซ้ำ
เอาไปพ่อสู
ใหญ่ซ้ำฟ้าอยู่บ่เดี๋ยวครับ
แม่เฒ่ากับลูกเขยกับ ลูกสาวนะ อันกินข้าวเย็นยังเอ็นไงว่าซั่นแม่เฒ่าได้ยินสูเอาไว้พ่อสูว่าซั่น ลูกเขยได้กินข้าวใหม่เลย เอาไว้พ่อสูได้กิน
อย่า
หมายความว่าไงยังว่า
เอออย่าไปกินนั่น เขาไม่ เขาไม่ได้ถอดที่
เย็นยังเอ็นไงซั่นว่า แม่เฒ่าได้ยิน ที่แรกกับเมียแต่บอกว่ากินข้าวเย็นละเฒ่ายังเอ็นไงว่าซั่นแม่เฒ่าได้ยิน เอาให้พ่อสูไปครับ อุ้มแต่บนแล้วมันแต่งงาน
เหมือน นี่นะครับ อุ่นเขาบัดที่นี่ก็สิลงไปหาได้อยู่ได้กินครับผม
ครับ
ได้หยังก็จังว่ากันล่ะครับ
ยังได้บ่ รับประกันคือหอยไข่หอยเสลี
เอามาทอดนะครับ
ควรเจ็บตา
กับผักบุ้งครับผมแนวมันไปบ่ได้
มันบ่เปลี่ยนได้ของมันอยู่
ครับรอติดตามไปเลยครับผมนี่แหละครับ วิถีบ้านๆ ทีมงานช่วยตัวเอง ถ้าบ่เฮ็ดก็จักสิไปสิเฮ็ดสู่กินเนาะจังซั่นแหล้วเนาะครับ
นอนอยู่กับผมมีได้เห็นตัวมีทอง
บ่
ดีนะจะมีไฟ
นี่ครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วข้าวเดียว อุ่นซื่อเนาะบ่ได้
โอ้ยไฟแห้งกว่านั้นก็ลองเบิ่งอยู่หนังเฮ้ยเอาแต่อยู่แห้งบ่ นี่เลยนั่นติ๊บเขาห้อยอยู่นั่นติ๊บเขาใหญ่นี่ เดี๋ยวมันสิจะได้ จ้างกินดอกเฮ้ย
อุ่นเขาสิครับ ข้าวเดียวสุก
มันเป็นได้อุ่นเขาอุ่นเครื่องอยู่บ่
อุ่นเครื่องก่อน
บ่ เราไปใช้จังเป็นจะไปน้ำเทกันอุ่นเครื่องอุ่นเขาเนี่ย มันจังอิ่มท้องตัว
เดี๋ยวอย่างเดียวไห้ไปนำพร้อมครับ
เป็นหยังล่ะ
แสบตา <laughs> ทั้งใส่เขาทั้งไห้พร้อมเด้อ
ว่างั้นไล่ยุงให้ไล่คนบ่
เออ โอ้ แต่
อันนี้เอาไปให้ปลา
ร้องไห้แล้วค่ะ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวมวย เขาเอิ้นบักบวบเด้อครับนี่ บ่าวเดเดเพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวมวยครับ
สานบ่เป็น โอ้ เป็นอยู่ในซุมื้อนี้ แต่ว่าให้เฮ็ด
บวบเด้อครับ
บักบวบ อันเนาะ
เออ ได้การอีหลีครับผม
เออ บวบเนาะ ไม่เก่าเฮ้ย
โอ้ ร้องไห้ไปเลยครับเมื่อกี้
แสบตา
เออ
ตัวควรไม่น้ำเลย โอ้ เสียขาไม่ขึ้นตา หนาววะ เป็น
ทวนๆ เลยครับ อุ่นเขาใหม่ๆ ครับผม หอม ได้การ ได้การ
มันจักบาทวะเฮ้ย ซุมื้อนี้ ได้เบิ่งอยู่บ่
2 บาท 20 แล้วบ่
2 บาท 20
ตอนไปขาย 2 บาท 5 ตังค์เนาะ
บ่ โอ้ ใครอยู่ ข่อยเฮ็ดปีได้ เฮ็ดยามใดปีบาทเดียวไง อย่าแม่นตายยังว่า ได้แล้ว สรุปแล้วเด้ 200 เฮ็ดแปลง ไปเฮ็ดอ้อยก็ตันละ 500 โอ้ย แต่สิ่งที่ยังนี่ เฮาว่าเฮ็ดบ่จังซี่บ่ เฮ็ดให้คิดว่า
นั่นว่าเลย นะครับ สิไปเลาะแล้วครับ บัดที่นี่ โอ้ รถเพิ่นบ่ได้ออกวิ่งแล้วครับ ซุมื้อนี้เพิ่นปั่นน้ำอย่างเดียว
โอ้ย เฮาแต่เฮ็ดแล้วครับมื้อนี้ครับ
นี่ครับ เพิ่น
มันก็เราสมบูรณ์อยู่ครับ
ปั่นน้ำเด้ เพิ่นปั่นน้ำไว้ถ้าอาบแล้วครับ บ่ต้องโยกแล้ว เปลี่ยนแปลงครับผม
โทษครับ เอากล่องไว้คนเดียว
ก็ไปเสร็จครับ <laughs> ไปครับ ลงทุ่งครับ บัดที่นี่ หาได้กินแลงก่อน
ว้าว กินกัน
โอ้
น้องไปแล้วไป
ครับ ไปครับ พาเลาะทุ่งครับ
เพิ่นบ่หิวข้าวนี่ เพิ่นมาสิแล่นออกก่อน
ครับ ผมมีเงียเดียนนะครับ เงียกุ้งครับผม กุ้งฝอย อันนี้ปลาซิวครับ ปลาซิว เกี่ยวฟุกนะ ความหมาย แค่เดียดบ่ได้หาครับ เป้าหมายคือบักหอยนั่นแหละครับ อันดับแรกก็เลย นี่แหละครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เสียงเขียดฮ้อง เขียดจะนาฮ้อง เขียดแกะ ที่ดินเป็นหยังล่ะ เกาะสันหลังครับ เก็บหอยก่อนครับ ที่นี่น่าจะได้กินแลงครับ กินแลง โอ้ หอยมันหลายแท้ กินข้าวบ่าวสงกรานต์ครับ เราต้องกำจัดมัน มัน เขาดำใหม่ๆแล้วมันก็มากินต้นข้าวของสิแล้ว มันก็บ่เวิร์กแล้ว ต้องไปเฮ็ดเมนูอาหารครับ เพิ่มเนาะ โอ้ย หอยได้บ่หลาย หลายเกิน หลายเกิน อย่างเดียวบ่หน่วยใหญ่ปานใดครับ มีแต่หน่วยน้อยๆ
เยอะเลย
นะครับ เก็บคราวเดียวนี่
มันของเฮาเกินโพดเนาะ เดินเดินอยู่เฮ้ย
นี่ครับ ผักบุ้งก็เก็บแล้วครับ หอยก็ได้แล้ว เราได้ทำเมนูอาหารตัวบาดนี้
ป่นบ่
ป่นหอยครับเดี๋ยว
เพราะว่ามันบ่บำรุงกำลัง มันต้องเอาไข่หอยเชอรี่นะ สีชมพูเดี๋ยวว่ามันไข่อันนั้นนะเฮ้ย ไข่หยังก่อเขาเอิ้น ไข่ที่เขาเฮ็ดระยำเนาะ หยังก่อ
โอ้ งาม
ไข่อันหยังก่อเขาเอิ้น ไข่เยี่ยวม้าบ่เฮ้ย
ไข่เยี่ยวม้า
เออ มันน่ะ หอยเชอรี่กับหอยไข่เยี่ยวม้าล่ะ สีชมพูเด้ บ่ได้ย้อมมันไม่ตาย ครับ หลายอยู่เด่น แต่ไฟเฮานี่เย็น
โอเคแล้วซ้ำ นี่ครับ
โอ้ย สดกินไรก็มาเด้อเฮาน่ะ มันอร่อยอ่ะ
นี่ครับ มีฮอดกุ้งพร้อมครับผม ผักบุ้งก็งามคักเนี่ย
สดๆ จากทะเลบ่เนี่ย
สดๆ จากทะเลเลยครับผม หอยก็เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้มันคายเครื่องคือตำบักพริก พริกใส่ครับผม
เนี่ย บักหอยหากตัวนี้
นี่แหละ เมนูแลงครับผมมื้อ
เดี๋ยวไปเอาน้ำกันได้
จ้า ครับ เดี๋ยวกุ้งกะสิหว่านใส่ตำบักหุ่งแล้วครับ มีตำบักหุ่งพร้อม กับผัด ผักบุ้งสิผัดเอาครับผม อันนี้สิต้ม คั่วหอยต้มหอยแล้วครับ นี่กับตำบักหุ่งแล้วครับ เมนูข้าวแลงครับมื้อนี้ กับบ่าวเดเดะสองคนครับ นี่ครับ ผมตำพริกใส่แล้วครับ กับเกลือครับ ให้มันคายเครื่องนิดหน่อย ให้มันคายขี้ดินออกแล้วครับ ผักบุ้งมือแม่นงามคัก กุ้งก็มี โอ้ เมนูบ้านๆ ครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบ่าวเดเดะเพิ่นเฮ็ดหยัง มื้อสตาร์ทลัมโบกินี่แหละครับ โอ้ เราปั่นน้ำครับผม ปั่นน้ำ ปั่นน้ำใส่ โอ้ รถคูโบต้าเราคืออเนกประสงค์ใช่ปะ ได้การอยู่ครับได้การอยู่ พอได้อาบอยู่เด็กว่าโยกเอาครับผม
นี่แหละได้แค่สามตัน มันต้องต่อลงอีกสอง แล้วก็เปลี่ยนมันเล่หนาไหม
อเนกประสงค์ดีครับรถลัมโบกินี่บ่าวเด็ด
สารพัดอย่าง
ขี่แม่บ้านก็ได้ไถนาให้ไถนาก็ได้ ปั้นน้ำก็ได้โอ้เก่งเก่งเก่งครับผม
หายากได้ครับ
โอ้ นี่ครับนี่นะครับใครอยากไปอยู่ชีวิตแบบบ่าวเด็ดแบบนี้ได้การเด้ครับ โอ้แต่ว่าลมแห้งแต่มื้อนี้ นะครับ อ้าว
เอาละครับ โอ้
บ่ไปอาบน้ำของสาวบ่มื้อโอ้คนมีสางแล้วครับ
โอ้มีสางแล้วเหมือนกันเดี๋ยวจักหน่อยปิดอีกเต็มอีกค่าเดียว มันไหลว่าท่านมันโหลดว่าท่าน
แม่นแม่นมันตาน้ำมันค่อยไหลลง
เออมันไหลลงมันถึงมัน
แม่น
จูบเนาะมันแม่นองศาพอดีดูดปูดปูดขึ้นมา
แม่น
อะไรไป
เดี๋ยวรอติดตามไปเลยนะครับเด้อเมนูอีกที่ต่อไปครับ
กุ้งหนองสาครับมันแม่นกุ้งแม่น้ำไหมครับ ตัวละ
ตัวละ
อะไรก็ให้นี่
30ตัวต่อคำหนึ่งครับผม เดี๋ยวรอเพิ่มครับผม
กันกุ้งเต้นนี่ข้าวเหนียวจำว่าถือได้ต้องเขาคั่วให้หลายให้มันยังแข็ง
บ่าว
อ่ะสามสี่
เด้เด้ นี่นะครับรอดจังหวะนี่ละเดี๋ยวรอติดตามต่อไปครับผม
ครับ
ครับเมนูบ้านๆอีกแล้วครับ
ก้อยกุ้งหนองสาสู้กินครับ ผัดผักบุ้งต้องลอยฟ้าเด้อ
ผัดผักบุ้งครับ จ้า
ไม่ได้กิน
ว่าไฟแดงไฟแดงแล้วที่เฮ็ดไฟแดง
ว่า
ครับผมอยู่ดีมีแห้งกันตรงนั้นครับ
ครับลอยฟ้าโยนขึ้นนะเฮ้ยไฟแดงดูไฟแดงมันฮ้อนให้เจ้าได้ซีดถิ่มด้วยนั่นให้เจ้าได้ไปตรงเอา
โอ้ บ่วันไฟเขียว
ผู้หิวก็หิวได้ถือจานแล่น
เออเวลาผู้คนหิวอีหลีนะครับนี่ครับบรรยากาศนี่ครับ คนนอนหน้าเนาะ
อันนี้ก็ที่ซุกหัวนอนเหรอครับ
บ่ได้หนีโควิดนะครับ แต่ว่าบ่อยากเข้าไปอยู่วุ่นวายเนาะ
ครับ
เฮาก็ต้องอยู่ทงอยู่ทาง
ไก่หมดเลยเด้เฮ้ย
อยู่นี่อยู่บ้านเฮาก็มี
โอ้
แต่ว่าเขากักตัวอยู่ซื่อๆโอ้ยกักตัวคือยังเจ้าจังซี่ล่ะนอนหน้านอนไห้จังซี่ล่ะ
บ่ บ่เขาบ่เป็นได้โควิด
เป็นแต่ ย่านบ่วิดหนีนบ่
บ่ได้โควิดนี่ดอก
ครับผมเพิ่นบ่มีหนี้ดอก มีแต่หนี้ชีวิตแหละครับใช้ชีวิตไปซุมื้อแหละครับ คนอยู่ก็สู้ต่อไปอยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ
คนบ่อยู่ก็บ่ต้องสู้
อืม